ทำไมคริสเตียโน โรนัลโด้ถึงเลือกย้ายมา Manchester united บางครั้งเส้นทางของนักฟุตบอลคนหนึ่งอาจถูกเปลี่ยนไปตลอดกาลจากเกมเพียงแค่ 90 นาที นี่คือเรื่องราวของคริสเตียโน โรนัลโด้เด็กชายจากเกาะเล็กๆกลางมหาสมุทรแอตแลนติกที่ก้าวขึ้นมาจากความยากจน จนกลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลของโลกฟุตบอล และคำถามคือทำไมในวัยเพียง 18 ปี เขาถึงเลือก Manchester united ล่ะ โรนัลโด้เกิดเมื่อปีคศ 1985 ที่เกาะมาเดราประเทศ Portugal ชีวิตในวัยเด็กไม่ได้หรูหรา ครอบครัวของเขายากจน พ่อทำงานเป็นภารโรงในสโมสรฟุตบอล ส่วนแม่ต้องทำงานรับจ้างทั่วไปเพื่อเลี้ยงครอบครัว แต่สิ่งที่โรนัลโด้มีมาตั้งแต่เล็กคือ ความฝันและพรสวรรค์ในฟุตบอล เขาเล่นฟุตบอลได้ทั้งวันทั้งคืน บางครั้งถึงขั้นร้องไห้ถ้าเพื่อนไม่ยอมเล่นด้วย ตอนอายุ 12 ปี โรนัลโด้ต้องตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิต เขาออกจากบ้านเกิดที่มาเดรา เดินทางไปยังลิสบอน เพื่อเข้าร่วมทีมกับเยาวชนของสปอร์ติ้งซีพี การจากครอบครัวตั้งแต่วัยเด็กไม่ใช่เรื่องง่าย แต่โรนัลโด้พร่ำบอกอยู่เสมอว่า ฟุตบอลคือวิถีชีวิตของเขา ที่สปอร์ติ้งเขาคือหนึ่งในนักเตะที่โดดเด่นที่สุดในรุ่น ด้วยความเร็วที่จัดจ้าน การเลี้ยงบอลที่รวดเร็ว และทักษะที่เหนือกว่าใครๆ ไม่นานนักโรนัลโด้ก็ได้เลื่อนขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ และเริ่มสร้างชื่อเสียงในลีก Portugal นักข่าวท้องถิ่นเขียนถึงเขาว่านี่คือเพชรเม็ดงามของ Portugal วันที่ 6 สิงหาคมปี 2003 สนามโคเซ่อาวาลาสสนามใหม่ของสปอร์ติ้งลิสบอนถูกเปิดใช้อย่างเป็นทางการ คู่แข่งในเกมอุ่นเครื่องคือทีมยักษ์ใหญ่อย่าง Manchester united สำหรับโรนัลโดนี่เป็นโอกาสทอง เขาถูกส่งลงสนาม และสิ่งที่เขาแสดงให้เห็นคือ การเลี้ยงหลบอย่างมั่นใจ การสปีดหนีคู่แข่งจนแนวรับแมนยูถึงกับตั้งตัวไม่ทัน จังหวะครอสบอลแม่นยำที่ทำให้แฟนๆปรบมือ Manchester united พ่ายไป 3-1 แต่สิ่งที่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันและนักเตะจำได้ไม่ใช่สกอร์ แต่คือเด็กหนุ่มเบอร์ 28 ของสปอร์ติ้งที่ชื่อว่าคริสเตียโน โรนัลโด ลิโอ เฟอร์ดินานด์เล่าว่าหลังจบเกมเราขึ้นรถบัสกัน ทุกคนพูดเหมือนกันว่า บอส เราต้องเซ็นเด็กคนนี้ให้ได้ แกรี่เนวิลเล่าเรื่องราวในวันนั้นว่า เขาเล่นงานจนเราแทบวิ่งไม่ทัน ทุกคนรู้เลยว่าเด็กคนนี้ไม่ธรรมดา สำหรับเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน เขาเองก็ประทับใจในตัวโรนัลโด และตัดสินใจในทันทีว่าแมนยูจะไม่ปล่อยให้ใครคว้าเด็กคนนี้ไปก่อนเด็ดขาด ในเวลานั้นไม่ใช่แค่แมนยูที่เห็นศักยภาพของโรนัลโด อาร์เซนอลมีการพูดคุยถึงขั้นเตรียมมอบเสื้อหมายเลข 9 ให้แล้ว ลิเวอร์พูลและบาร์เซโลนาต่างก็จับตามองอย่างใกล้ชิด แต่สุดท้ายโรนัลโดเลือก Manchester united แล้วทำไมต้องเป็นแมนยูล่ะ เฟอร์กูสัน คนที่เปรียบเสมือนพ่อคนที่สองของโรนัลโด โรนัลโดเคยบอกว่าเขารู้สึกถึงความเชื่อมั่นจากเซอร์อเล็กทันที เฟอร์กูสันไม่ใช่แค่โค้ชแต่เป็นเหมือนพ่อที่พร้อมจะดูแล สั่งสอน และพัฒนาเขา การสนับสนุนจากนักเตะ ความจริงที่ว่าบรรดาสตาร์แมนยูอยากให้เขามาทำให้โรนัลโดมั่นใจว่า เขาจะได้รับการยอมรับในทันที โอกาสลงสนาม แมนยูเสนอแผนชัดเจนว่าโรนัลโดจะขึ้นเล่นทีมชุดใหญ่ตั้งแต่ปีแรก ไม่ต้องรอ ไม่ต้องเป็นตัวสำรองยาวๆ Premier league เวทีที่เขาจะได้พิสูจน์ตัวเองอย่างยิ่งใหญ่ โรนัลโดรู้ว่า ถ้าเขาไปได้สวยในอังกฤษ เขาจะกลายเป็นนักเตะระดับโลก ไม่นานหลังจบเกมอุ่นเครื่อง แมนยูบรรลุข้อตกลงกับสปอร์ติ้งทันที ด้วยค่าตัว 12.24 ล้านปอนด์ ซึ่งถือว่าเป็นค่าตัวที่สูงที่สุดสำหรับนักเตะอายุต่ำกว่า 20 ปีในตอนนั้น และที่ทำให้ตำนานเริ่มต้นคือ โรนัลโดได้รับมอบเสื้อหมายเลข 7 เบอร์ที่เป็นตำนานของแมนยู ทั้งจอร์จเบส เอริกคันโตนา เดวิดเบคแฮม จากวันนั้น โลกฟุตบอลก็ได้รู้จักคำว่า CR7 ฤดูกาลแรก โรนัลโดโชว์ลีลาจนแฟนบอลตื่นตะลึง จากนั้นเขาพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง ภายใต้การดูแลของเฟอร์กูสัน เขากลายเป็นกำลังหลักพาแมนยูคว้าแชมป์ Premier league 3 สมัยติด และแชมป์ uefa แชมเปี้ยนลีก ปี 2008 โรนัลโดได้รางวัลบัลลังก์ดอร์ลูกบอลทองคำลูกแรกในชีวิต ทั้งหมดนี้เริ่มต้นจากการตัดสินใจย้ายมา Manchester united ถ้าวันนั้นโรนัลโดไม่ย้ายมาแมนยู บางทีโลกฟุตบอลอาจไม่มี CR7 แบบที่เรารู้จัก นี่คือเหตุผลที่เด็กชายจากมาเดราเลือกเดินทางสู่โอลด์แทรฟฟอร์ด และการตัดสินใจในครั้งนั้นได้เปลี่ยนทั้งชีวิตของเขา และเปลี่ยนประวัติศาสตร์ของฟุตบอลไปตลอดกาล